เคยรู้ไหมครับว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นผู้ทรงช่วยลาว ให้พ้นจากคำสาปเวียงจันทร์ ผมได้ฟังเรื่องคำสาปเวียงจันทร์ ทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ในขณะที่ผมกำลังขับรถ โดยอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับประเทศลาวของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้เล่า ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เป็นเพียงความเชื่อของคนลาว ผู้เฒ่าผู้แก่ในอดีต ซึ่งคนลาวยุคใหม่หลายคน อาจไม่ได้เชื่อเรื่องราวพวกนี้แล้วก็ได้ ผมขอเล่าที่มาที่ไป เรื่องคำสาปเวียงจันทร์โดยย่อนะครับ คือในสมัยโบราณ เคยมีโขลงช้างป่านับแสนนับล้านตัว บุกเข้ามาทำลายทรัพย์สิน เรือกสวนนาไร่ในกรุงเวียงจันทร์ ก็ไม่มีใครสามารถขับไล่โขลงช้างป่าพวกนี้ออกจากกรุงได้ ทำให้พระเจ้ากรุงเวียงจันทร์ จึงประกาศหาคนฝีมือดี มาปราบช้างป่าโขลงนี้ ก็ได้มีท้าวศรีโคตรบอง บุรุษผู้มีความแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ก็ได้ออกอาสามาปราบช้างป่าโขลงนั้น จนไล่ช้างป่าออกจากกรุงเวียงจันทร์ได้สำเร็จ ภายหลังต่อมา พระเจ้ากรุงเวียงจันทร์ ก็เกิดมีคนยุยงว่า ให้ระวังท้าวศรีโคตรบองผู้นี้ไว้ เพราะมันอาจจะคิดชิงราชบัลลังก์ของพระองค์ก็ได้ พระเจ้ากรุงเวียงจันทร์เลยคิดวางอุบาย หาทางฆ่าท้าวศรีโคตรบองเสีย เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม จนในที่สุด ท้าวศรีโคตรบองก็หลงกลลวงของพระเจ้ากรุงเวียงจันทร์ จนถูกลอบทำร้าย แต่ก่อนที่ท้าวศรีโคตรบองจะสิ้นใจตาย ก็เลยได้สาปแช่งแผ่นดินฝั่งโขงนี้ว่า หากข้าพเจ้าเคยคิดคดชิงราชบัลลังก์จริง ก็ขอให้แผ่นดินนี้เจริญรุ่งเรือง แต่หากข้าไม่เคยคิดตามที่ถูกกล่าวหา ก็ขอให้แผ่นดินฝั่งโขงนี้จงชิบหาย ทำมาหากินไม่ขึ้น ไม่มีวันเจริญสืบไป แต่หากจะมีความเจริญบ้าง ก็มีแค่ช่วงเวลาช้างพับหู งูแลบลิ้นเท่านั้น และขอให้คำสาปนี้ ดำรงอยู่ไปจนกว่า หินฟู หรือหินลอยน้ำ งูใหญ่ พญาช้างเผือก จะปรากฏขึ้นบนแผ่นดินนี้เท่านั้น คำสาปเวียงจันทร์ก็ดำรงสืบมาหลายร้อยปี แผ่นดินลาวก็ตกต่ำเรื่อยมา อาณาจักรล้านช้างก็เกิดความแตกแยก จนต่อมาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของสยามบ้าง ของยวนบ้าง ของพม่าบ้าง สุดท้ายลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส และในที่สุดระบบกษัตริย์ของลาวก็ล่มสลายลง เพราะภัยคอมมิวนิสต์เข้ายึดครอง แม้ต่อมาประเทศลาวจะมีการพัฒนาบ้าง แต่ก็เจออุปสรรคปัญหามากมาย จนไม่เจริญเท่าที่ควร จนกลายเป็นประเทศล้าหลังสุดๆแห่งหนึ่งของโลก จนกระทั่งรัฐบาลออสเตรเลียได้ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่รัฐบาลไทยและรัฐบาลลาว เพื่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งแรกที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้ก็จะมีรางรถไฟอยู่บนสะพานอีกด้วย ซึ่งถือเป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศลาว ซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ได้เสด็จพระราชดำเนินไปร่วมเปิดสะพานกับนายหนูฮัก ภูมิสวรรค์ ประธานประเทศลาว ซึ่งหลังจากเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้ว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินข้ามไปเยือนประเทศลาวอีกด้วย ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของพระองค์ ว่ากันว่าในตอนแรกเริ่มนั้น ในหลวงยังไม่ตัดสินพระราชหฤทัยว่าจะเสด็จข้ามฝั่งโขงหรือไม่ เพราะทรงเคยตั้งพระปณิธานว่าจะไม่ละทิ้งแผ่นดินไทยและคนไทยเพื่อเสด็จไปเยือนต่างประเทศอีกอยู่นานแล้ว แต่ทางประธานประเทศลาวและรัฐบาลลาวได้พยายามส่งหนังสือกราบทูลเชิญขอร้องอย่างเต็มที่เพื่อให้ในหลวงเสด็จเยือนประเทศลาวอย่างเป็นทางการให้ได้ ในหลวงทรงช่วยลาวพ้นคำสาปเวียงจันทร์อย่างไร คือคนลาวมีความเชื่อเรื่องคำสาปเวียงจันทร์นี้มานาน และจะพ้นคำสาปนี้ได้ต้องปรากฏเหตุการณ์สามสิ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือหินฟู งูใหญ่ และพญาช้างเผือก ซึ่งหินฟู หรือน้ำ คนลาวเขาตีความว่า คือสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งเสมือนหินที่ลอยพ้นอยู่กลางแม่น้ำโขง พญาช้างเผือก คนลาวตีความว่า คือพระมหากษัตริย์ไทยที่มาเยือนลาว เพราะในยุคโลกปัจจุบันนี้ ผู้ซึ่งครอบครองช้างเผือกมากที่สุดในโลก ก็มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทย ซึ่งทรงเปรียบเสมือนเป็นเจ้าพญาช้างเผือก ส่วนงูใหญ่ คนลาวตีความได้ว่า คือขบวนรถไฟมิตรภาพไทยลาว ซึ่งช่วงที่ในหลวงเสด็จ เส้นทางรถไฟสายนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ก็ได้เสด็จไปเปิดขบวนรถไฟแห่งแรกของประเทศลาว ในวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเชื่อกันว่าได้ทำให้สปป.ลาวพ้นจากคำสาปเวียงจันทร์ได้อย่างสมบูรณ์